สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้มาเบิงรถมาเบิงรถมาเบิงฮอตทางในโกดังเพิ่นผู้เด้อบ่ได้เบิงอยู่ในโชว์รูมเด้อ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว Toyota Corolla Cross พนาวาเป็นเต่าบ่พี่น้องกำลังตัดสินใจอยู่นะเอาวันนี้นะสีเทาคันเดียววะเป็นโตโยต้ายังไงพอจอดเรียงไรทรายอยู่ในโกดังเพิ่นพี่น้องบ่ได้โซอยู่ในโชว์รูมพวกนี้นะอยู่ในโกดัง ลงรถจักล้ออะลงรถพ่วงมาใหม่ๆเส้นมานั่นนะอืมโอเดอร์ใจเด้อโอเดอร์โอเดอร์โอเดอร์เอาบ่พี่น้องเอาบ่พูดนะรอนะอือหือมักละมักคันนี้ละละมักละละเอาบ่เอาบ่เอาบ่ <laughs> เบิ่งราคาไหนจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เห็นราคาไปพี่น้องอู้อยากเบิ่งข้างในจะเบิ่งข้างในบ่อื้อหือด้านหน้าครับดูด้านหน้าคุณนะสวยงามพระรามแปดสีเทาคันเดียวอะคันอื่นสีขาวส่วนใหญ่สีขาวจอดอยู่ในโกดังเพิ่นเบิ่งฮอดโกดังเพิ่นแล้วอยู่โชว์รูมเขาเจ้าอยู่โชว์รูมเขาเจ้าเบิ่งไล่คนเบิ่งข้างในพี่นะอือหือคือสิเทแถวเนาะจัดบ่เนาะคุณนะอือหือสวยงามพระรามแปดอือหือเห็นได้พี่น้องเอาบ่จัดบ่โอ้ยเปิดบ่ให้เปิดแต่เปิดบ่ได้เฮียอืมกำลังมากำลังมาสร้างกิเลสพี่น้องอันเก่าค่ายไปแล้วดีเอาคันใหม่มาแทนกำลังชั่งใจอยู่ครับกำลังไปซอกเงินในกระเป๋าก่อนสู้ไม่สู้ครับสู้ไม่สู้ <laughs> เออสิได้เอาให้เพิ่นแล้วเนาะเพราะว่าเทพเจ้าเพิ่นก็อยู่นำรถคันเก่าแล้วขายรถคันเก่าเพิ่นแล้วก็สิได้เสิร์ชเพิ่นขึ้นรถคันใหม่แน่เออเทพเจ้าผู้เพิ่นติดตามรถคันเก่าเพิ่นเอาคันเก่าเพิ่นไปขายแล้วก็สิซื้อให้คันใหม่เพิ่นนั่งแล้วบัดนี้แต่ว่าไปซอกเงินก็เด้อ <laughs> ความยากยากอย่างนี้นะกิเลสเกิดแล้วพี่น้องกิเลสเกิดแล้วคุณนะงามบ่งามบ่โอ้ก็ได้ไปจอดเดินโซลูมนี่คือสิเด่นคักๆเลยนี่นะแต่ว่าบ่ได้จอดอยู่ทางโซลูมมาถ่ายข้างในโซลูมก็คนไล่นะเว้าอยู่ในโคดโซลูมยังไงเพิ่นเบิ่งข้างในเพิ่นนะเพิ่นนะโอ้สวยงามพระรามแปด อืมเห็นไหมครับ เห็นข้างในไหมครับผม <laughs> ไปค่ายรถคันเก่าได้สองหมื่นแปด คันนี้ล้านไป <laughs> เอาได้มาซื้อละ โอ้ย มีแต่กิเลส รถเก่าค่ายได้สองหมื่นแปด <laughs> รถใหม่ราคาเป็นล้าน โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนดีพี่น้องเอ๋ย ได้แต่เชยชม ชมก่อนครับผม จะเอาไม่เอาเดี๋ยวไปถามเมียที่บ้านก่อนว่าเมียจะอนุญาตไหม <laughs> ฟ้าวไปถามเมียก็เด้อ เดี๋ยวกลับไปหาเมียก่อน เพิ่นค้าพาเข้ามาเบิ่งทางในโกดังสำนี้ก่อน